ว่าเราจะจัดชุมนุมสาธารณะให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ การที่เราเลือกตำแหน่งนี้ก็เพราะว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นสัญลักษณ์ของอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามอันเนื่องมาจากประเทศไทยสามารถยึดแผ่นดินที่ฝรั่งเศสเคยยึดจากแผ่นดินไทยไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ให้คืนกลับมาเป็นครั้งแรก ทั้งสามส่วนนะครับคือพระตะบองเสียมราชศรีโสพลและก็มาบริหารจัดการประเทศใหม่ ขอย้ำว่าปรากฏการณ์ที่ประเทศไทยได้รับชัยชนะต่อฝรั่งเศส จนกระทั่งเกิดสนธิสัญญาอนุสัญญากรุงโตเกียว ได้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศเอกราชเป็นประเทศที่รักชาติบ้านเมืองและหวงแหนแผ่นดินและมีศักยภาพในด้านกองทัพไม่แพ้ชาติใดในโลก ปรากฏการณ์ครั้งนี้ที่เราจะจัดชุมนุมนะครับ เราจะทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อทำให้เป็นการรวมพลังคนไทยทั้งหมดในการสำแดงความรู้สึกรักชาติรักแผ่นดินด้วยกันที่อนุสาวรีย์แห่งนี้ที่มีผู้เสียชีวิตในการปกปักรักษาแผ่นดินและได้รับชัยชนะในศึกสงครามด้วยเหตุผลนี้นะครับผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่าขณะนี้มีขบวนการเตะตัดขาภาคประชาชนที่จะแสดงความรักชาติรักแผ่นดินให้เหนือกว่ากัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นความคิดในการดำเนินคดีความกับแกนนำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความคิดในการดำเนินข้อหาผิดกฎหมายจราจรให้เหนือกว่าการสำแดงความรักชาติของประเทศนี้ การแสดงในเรื่องความรักชาตินั้นย่อมอยู่เหนือกฎหมายที่เป็นเรื่องไร้สาระในการกระทำของภาคประชาชน